วันนี้นะครับวันนี้เราก็จะมานะครับ มาดูนะครับว่าการ วิธีผ่อนคลายหลังจากเลิกงานนะครับ วันนี้ก็มาดูปลานะครับปลา เราก็จะเรียกนะครับเรียกปลามา เรียกปลามานะครับ หลังจากเราเหนื่อยนะครับเหนื่อยจาก การทำงาน เราก็มาดูสัตว์หรือว่าดูปลาที่เราเลี้ยงที่หลังบ้านนะครับตอนแรกก็ต้องเรียกให้ปลามาก่อนนะครับ ก็โดยการเคาะเคาะเคาะนะฮะปลาก็จะมานะครับปลาก็จะมาแล้วเริ่มมานะครับเริ่มมา ก็จะเลี้ยงไปดูเล่นเล่นนะครับ ไปดูเล่นนะครับ
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
อย่างมีเป็ดนะครับเป็ดก็จะมา กินอาหารร่วมกับปลานะครับก็ไม่เป็นไรนะครับก็ ให้เป็ดได้กินอาหารด้วย นะ ก็จะมีปลาคราฟปลานิลนะครับปลา บึกนะครับปลาสวาย ตัวแม่ก็บินมาแล้วแม่ก็มาแล้วแม่เป็ดนะครับ ก็จะดูเราก็จะเพลินนะครับเวลา กลับจากที่ทำงานมาแล้วมาดูนะครับปลาที่เราเลี้ยงนะครับ เราก็จะมีความสุขนะมีความสุขสุขใจ สุขใจก็หายเหนื่อยนั่งไม่ต้องไปคิดอะไรนะครับเราดูปลา ยิ่งเห็น เขานี่โตวันโตคืนนะครับ เป็ดก็มีความสุขก็ไม่เบียดเบียนกันนะครับก็ต่างคนก็ต่างกินเป็ดก็จะไม่ ไปกัด ปลาเขาจะกินหัวอาหารปลาก็จะกิน อาหารปลาไปนะครับก็ ใช้ชีวิตร่วมกันนะครับมีปลาคราฟด้วยนะครับปลาคราฟ เลี้ยงปลาคราฟ ก็หลายตัวนะครับก็จะสวยงามนะครับปลาคราฟสวยงามนะครับสวยงามมากนะครับปลาคราฟ ปลาคราฟสวยนะครับสวยสวยมากเลย เห็นไหมครับ เราเลี้ยง เป็นสระหลังบ้านนะครับเป็นบ่ออยู่ที่หลังบ้านนะครับเป็นบ่อหลังบ้าน เป็นบ่อที่หลังบ้านกลับจากงานเลิกงานมาก็จะ มาให้อาหารปลาทุกวันนะครับก็ เพื่อนๆก็ลองนะครับ ลองไปปล่อย ที่บ้านดูหา ใครไม่มีพื้นที่มากนะก็ทำเป็นบ่อเล็กๆเลี้ยงก็ได้นะครับเลี้ยง ผมเลี้ยงนะครับผมจะไม่กินนะครับ ปกติก็ ไม่ชอบฆ่าสัตว์นะครับไม่ชอบฆ่าสัตว์ ก็ไม่ได้กินอะไรก็เลี้ยงมาก็หลายปีแล้วนะครับ 3-4 ปีแล้วนะครับปลาคาร์ฟเอามาปล่อยตัวเล็กๆนะครับแต่ก่อนเป็นตัวเล็กๆตัวเล็กๆก็ซื้อมาตัวละประมาณ 40-50 บาท ก็ปล่อยหลายตัวนะครับ ก็ปล่อยไว้หลายตัวเหมือนกันนะฮะ ปล่อยไว้หลายตัว ก็เป็นความสุขเล็กๆน้อยๆนะครับ ความสุขเล็กๆน้อยๆที่ หลังเลิกงานเราก็มาให้อาหารปลาได้บุญด้วยนะครับ ได้บุญ ถ้าเรา จะ หากินแล้วก็ไปซื้อตลาดนะครับ ผมก็จะไม่ ค่อยเอาปลาที่ตัวเองเลี้ยงนี่มาทำอาหารนะครับ ไม่ค่อย เอาปลาที่ตัวเองเลี้ยงมาทำอาหาร เพราะว่า มันแบบ เรารักอะครับ เราเลี้ยง ให้อาหารทุกวันนะครับ ให้อาหารทุกวัน อย่างเราให้ใกล้ๆอย่างเงี้ยมือใกล้ๆเขาก็จะเข้ามาก็จะเข้ามานะครับ เขาก็จะเข้ามากินกับเราเห็นไหม เขาก็จะเข้ามากินกับเราเลยนะครับ เนี่ยนะครับเขาก็จะมาเข้ามา เนี่ยก็กินไม่ลงนะครับ กินไม่ลง สงสารเขาด้วยปลาคาร์ฟก็สวยนะครับ สวยนะครับ สวย ปลาคาร์ฟสวย ตัวใหญ่แล้วนะครับ ปลาคาร์ฟตัวใหญ่นะครับ ดูนะครับนี่นะครับ ส่วนปลาคาร์ฟก็ไม่ต้องทำน้ำพุไม่ต้องทำเครื่องบำบัดน้ำอะไรนะครับ ก็ ปล่อยตามธรรมชาติเลยนะครับ หน้าแล้งก็น้ำลดลงก็ เขาก็จะอยู่ ได้นะครับ ก็ทำ ที่ บังแดดให้เขาหน่อยนะว่าทำเป็นได้ ทำที่บังแดดอะไรให้ เพราะว่าตอนหน้าแล้งเนี่ยน้ำจะลดลงมากนะครับ ก็ ดูแลนะครับ ให้อาหาร ทุกวันนะครับ ให้อาหารทุกวัน ส่วนมากก็ให้อาหารตอนเย็นนะครับ ตอนเย็นครั้งเดียวนะครับ เป็ดก็จะลอยเล่นสนุกสนานนะครับนี่ครับ เป็ดก็จะลอยเล่นสนุกสนานนะครับ ลอยเล่นสนุกสนานก็ นี่ครับ การ เลี้ยงปลา สามารถผ่อนคลายนะ ความ เครียดจากการทำงาน ทำงานมาเหนื่อยๆกลับมาบ้านก็ มาให้อาหารปลานะครับ ให้ อาหารเป็ด เราเลี้ยงเราดูไปก็เพลินๆไปนะครับเพลินๆนะครับ ได้บุญด้วยนะครับ ได้บุญ ผมเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่นะครับ ก็มีนะเป็ดก็มี ถ้าอยากกินก็ไปซื้อตลาดนะ <laughs> อยากกินก็จะซื้อตลาดจะไม่กินปลาตัวเองเลยนะไม่กินปลา เพราะว่าก็ เราให้อาหารนะครับ ให้อาหารแล้วก็รักนะครับ สงสารนะครับ สงสารเขา ยิ่งเห็นกำลังโตๆเนี่ยโอ้กำลังสวยๆนะ กินไม่ลงครับสวยๆกินไม่ลง ปลาคาร์ฟก็เยอะนะครับ แต่ วันนี้ สงสัยไปไหนไม่รู้นะครับ ไม่ขึ้นมาหรือว่าอิ่มแล้วนะครับ ก็เห็นมาอยู่ 3-4 ตัว ก็มีสีเงินสี แดงๆเหลืองๆเนี่ย ก็มาปล่อยซื้อมาปล่อย ตัวดำๆนี่ก็เป็น ปลาอะไรไม่รู้ปลานิลลูกผสมเปล่านะครับดำๆตัวดำๆนะ คล้ายๆปลานิลแต่ออกสีดำๆนะครับ นี่แม่เป็ดนะครับแม่เป็ดก็จะพาลูกมากินนะครับ ก็จะไม่กัดปลานะครับเป็ดก็จะไม่ทำร้ายปลา ปลาก็กินอาหารไปเป็ดก็กินอาหารก็จะ อาศัยอยู่ด้วยกันนะครับอาศัยอยู่ด้วยกัน อาศัยอยู่ด้วยกัน วันนี้ปลาบึกปลาสวายไม่ขึ้นนะครับวันนี้ ไม่รู้เป็นไรสงสัยอิ่ม สงสัยอิ่ม สงสัยอิ่ม ก็เป็นความสุขนะครับก็เป็นความสุข เป็นความสุขที่เรา ง่ายๆนะครับไม่ต้องไป ทำอะไรมากมายนะครับมาให้อาหารปลาความสุข ในการดูความสุขที่เป็นผู้ให้นะ ความสุขที่เราได้บุญ เห็นปลา ไปกินอาหารเราก็มีความสุขครับ เราไม่ต้องไปฆ่า กินเลือดกินเนื้อเขานะครับก็เลี้ยงเราก็รักนะฮะ ก็รักก็ให้เนี่ยให้แม่เป็ดเนี่ยเนี่ยแม่ กินนะ นะครับ เราเลี้ยงก็เหมือนเลี้ยงลูกเรานะครับ ยิ่งเห็นเขาเติบโตโอ้เรายิ่งดีใจนะครับ แต่ถ้าอยากจะกินก็ไปซื้อตลาดนะผมก็จะให้ แม่บ้านไปซื้อที่ตลาด นะเราก็ไม่ต้องไป ไม่ให้กินปลาที่เลี้ยงนะครับ ไม่ให้กินปลาที่เลี้ยง นะครับก็ไงครับก็เพื่อนๆพี่ๆนะก็น้องๆก็สามารถ นำไปใช้นำไปประยุกต์ใช้ได้นะครับตาม สถานที่ตัวเองมีบ่อใหญ่บ่อเล็กอันนี้เป็นบ่อหลังบ้านนะครับเป็นบ่อหลังบ้านของผม นะครับก็นำไปใช้นะครับ ทำเลี้ยงนะครับเราจะไว้บริโภคก็ได้นะครับใคร ไว้บริโภคไว้กินในครัวเรือน นะครับ ไว้กินในครัวเรือนก็ได้ประหยัดเงินด้วยนะ อาหารก็เอาเศษหาวัสดุเป็นข้าวเป็นอะไรเงี้ยเป็นเศษเป็นรำนะครับ รำมาผสมน้ำให้กินก็มีบางวันนะครับก็ให้กิน ถ้าให้อาหารเยอะน้ำก็จะเสียนะอันนี้ผมก็จะ ให้อาหารพอเหมาะไม่ให้มากเพราะว่า ข้างบ่อก็จะมีต้นไม้มีอะไรเงี้ยก็สามารถ เป็นอาหารได้นะเนี่ย เห็นครับเป็นพุ่มไม้เป็นอะไรเนี่ยก็ปล่อยไว้ให้เป็น ให้ปลาได้อยู่ให้เป็น นะครับ ก็นำไปใช้ประโยชน์นะครับนำไปประยุกต์ใช้เพื่อผ่อนคลายเรากลับ มาจากทำงานเหนื่อยๆนะทำงานเหนื่อยๆได้ดูปลาเพลินๆนะครับได้ดูปลาเพลินๆ